สวัสดีครับ
อย่าอย่า
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ บ่าวเชียงมา กวนทุเรียน
เอากลับบ้านเนาะ
กวนทุเรียนครับ บ่ได้ กวนคนบ่ได้กวนทุเรียนเนี่ยนะครับ
<laughs>
กวนคนไม่ได้แล้วกวนคนมาโดน
จน
กวนคนมาโดนเลยเนาะ
จนกระจอกข้างในหัว
จนกระจอกมากวนทุเรียนนะจ๊ะวันนี้
มากวนทุเรียนครับจนกระจอกครับ เออ กวนเข้าไปครับ
กวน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 
อันไหนไม่เคยทำก็ต้องทำดูครับผม
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงในการกวน
ปกติ ปกติแต่แบบคนแบบอันนี้ครัวข้าวเมานะครับคนอีสานยังบอกครัวข้าวเมาครับ เออ
ไม่ไหม้เลย
อันนี้กวนทุเรียน
ลุงบอกว่าให้คั่วไม่ไหม้ก็คั่วไวๆ
อ๋อนึกว่านึกว่าเอาที่ไม่ไหม้ ชอบกินแบบไม่ไหม้ใช่ไหม ครับ
นี่กอยอ่ะตัวที่ตาหนัน
อันนี้กวนทุเรียนนะครับมันเป็นพายเรือนะครับปกติมักพายเรือครับ
ก็กวนไปนั่นแหละสี่ชั่วโมงนั่นแหละ
ฮะ
สี่ชั่วโมงอ่ะว่า
สี่ชั่วโมง
ใช่แล้ว
สี่ชั่วโมงนะครับเจ๊ งานเข้าแล้วงั้น
คนเดียวไปเลยเด้อสี่ชั่วโมง
รับงานผิดแล้ว รับงานผิดแล้วต้องกวนสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
สี่ชั่วโมงคนเดียว้นะ
โอ ย
เดี๋ยวจะย่างปลาเอง เออสี่ชั่วโมงคนเดียวเด้
เอา ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
เพิ่งจะได้ครึ่ง
โอ้สี่โมงยี่สิบ
เพิ่งได้ครึ่งชั่วโมง
และทำไมโลสามสี่ร้อยรู้ยังว่ามันแพงเพราะอะไร
โอ้แพงเพราะเวลานี่เอง
อืม
แพงเพราะเวลา
ทุเรียนกวนนะครับพี่นะครับใครที่ซื้อกินอย่าบอกว่ามันแพงนะครับ
สี่ชั่วโมง
แค่กวนทุเรียนก็สี่ขั้นต่ำก็สี่ชั่วโมงแล้ว กว่าจะได้มาครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับทุเรียนกวนนี่ สี่ชั่วโมงแต่ตอนนี้ผมผิดแล้วครับผมรับหน้าที่ผิดแล้ว โอ้
ไม่ทันแล้ว
แค่นี้เหงื่อก็ออกแล้วครับร้อนแล้ว
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
อืม
ไม่ทันแล้ว ป้าลองแล้ว
อืมโอ้วึด
ป้าได้สิบนาที
วึดวึดจำวึด
นั่นป้านั่งกวนอ่ะกวนตั้งนานได้แค่สิบนาทีคิดดูสิแล้วสี่ชั่วโมงอ่ะ
โอ้ย สี่ชั่วโมงเลยที อันนี้เพิ่งสี่โมงยี่สิบครับเริ่มงานสี่โมงยี่สิบตีตีสี่ยี่สิบครับ โอ้นับไปอีกสี่ชั่วโมงพี่น้องครับ
เอาแค่สี่ทุ่มก็พอแล้ว
สู้ๆเด้อเต่าเอ้ยนั่นน่ะ ไว้กำลังใจ
กลัวเขาเมากลัวเขาเมาซ้ำเขาเมาก็ไม่ได้ล้นปานนี้เด้อบัดนี้ ที่บอกภาษาหยังดีเนาะบัดนี้เนาะ
รับงานผิดแล้วครับนี่แหละรับงานผิดคิดจนตัวตาย
นี่ไปหาคิดเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ยกวนทุเรียนนี่
คิดจนตัวตาย
ต่ำๆกับสี่ชั่วโมงบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกบ่ได้นอนหรอกมื้อแลง
อ้าวปวดขี้ปวดเยี่ยวไปไม่ได้เด้
แม่ครัวจะทำกับข้าวอีกนะคะ
บอกไว้ก่อนนะ
โอ้
ทำธุระส่วนตัวอย่างอื่นก็ไปไม่ได้นะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ
ฝากกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เด้อนี่เด้อ
สี่ชั่วโมงเท่านั้น
สี่ชั่วโมงหัวเด้นี่ กดแชร์ได้แต่ว่าอย่าห้ามกดไลค์
กดไลค์มาได้นะ กดแชร์อย่างเดียว กดไลค์ไม่ได้
ที่เพื่อนๆในติ๊ก ในตัวที
กดแชร์ได้ครับกด dislike อะ
โอ้ย
เอฟ ซี ติดตามก็นะ กดไลค์กดแชร์นะ
นี่
ไม่ใช่กดไลค์นะ
พรุ่งนี้ไปเก็บเห็ดอยู่ดิ
ไม่
มือนี่ไปเก็บเห็ดมีแห้งยางบ่นี่
เนี่ยสั่งได้นะ
สั่งได้นะคะ ใคร
สั่งมากับ
อ่าใช่ใช่
สี่ร้อย
ใคร
อ่า
ใคร
สี่ร้อยห้าร้อย
อ่าใครจะสั่งสั่งได้นะกิโลกิโลละ
สามร้อยสี่ร้อย
สามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะคะ แล้วแต่เกรด ใช่ใช่ใครอยากได้สั่งได้
แซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งหน้าตาคนกวนกันดิ
ค่าส่งต่างหาก
ไม่รวมค่าส่งเด้อสนใจสั่งได้ครับ
อันนี้ของ อันนี้ จ้ะส่งสั่งได้สั่งได้
แค่กวนนี่ก็สี่ชั่วโมงแล้วเพื่อที่มานั่ง หอนั่งแพ็กอีกโอ้ยพี่น้องเลย
จ้ะกิโลกรัมละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท
อยากพูดเป็นภาษาบ้านเกิดเลยฝรั่งเศสพวกภาษาฝรั่งเศสนี่
ถ้าทุเรียนบ้าน ถ้า ถ้าทุเรียนพันอะสามร้อย แต่นี่ทุเรียนบ้านสี่ร้อยห้าร้อย
ทุเรียนบ้านนะอร่อยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยกว่าหมอนทองเยอะเลย ตอนนี้กำลังจะได้กินแล้ว อีกสามชั่วโมงยี่สิบนาที
อะไรลูกนั่นอะไรคะ
กวน กวน
บอกแล้วแต่
ด้วยถ้าถ้าว่ากวนเครื่องอ่ะมันจะถูกกว่าคนมันจะแพง
วันนี้
ใช่ อันนี้เรากวนปกติที่ที่เราซื้อกินนะคะ มันจะเราเราเขาจะกวนใช้เครื่องกวน แต่อันนี้เราใช้คนกวนใช้ผัวกวน
คนกวนนะครับคนในกวนเพราะว่าดูหน้าตากวนไม่กวนครับ
เรา เราไม่ได้ใช้เครื่องกวน แต่เราใช้ผัวกวนนะ
โอ้ย ในหัวไม่บอกผมก่อนว่าต้องสี่ชั่วโมง โอ้ ผมไปย่างปลาไปก่อไฟยังจะง่ายกว่านี้อีก
ไม่ทันไม่ทันลุงแล้วล่ะลุงรับ
ไม่ทันแล้วลุงลุงจอง
ลุงจอง
ลุงจองคิวแล้วนะนะทางโน้นทางโน้นบอกว่าคนละแผนก
ลุง ลุงมาก่อนลุงมาบรรจุตำแหน่งก่อนเลย
ลุงรู้ก่อนไง ลุงรู้
ผมไม่น่ามารับ
อันนี้ลองแล้วลองได้สิบห้านาทีเท่าเท่าที่เราจับจับเวลาได้คนเสื้อแดง
ทดลองงาน
ใช้เวลาสิบห้านาที
แล้วมันเพื่อนมีตัว
เนี่ยกดโอกาสคือกวนทุเรียนเนี่ยเด้อบาทนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้เวลา
ขอตัวไปเก็บมังคุดได้ไหมครับ
ห้านาที
ไม่ได้ไปไม่ได้ทุเรียนไหมทุเรียนไหม
อยากจะเก็บมังคุดไปขายตอนนี้เลย
คือ
อันนี้ห้านาทีแล้ว
กวนทุเรียนไปไหนไม่ได้
แล้วขอบๆมันอ่ะเจ๊
ธุระส่วนตัวก็ไปไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ต้องคนขอบๆใช่ไหม
มันเริ่มแดงแล้วเนี่ยน่ะ
นะเจ๊
มองแต่ไกลมองไป
อ่าเปลี่ยนอ่าดูดูตัวอย่างดูตัวอย่างนี่นี่นี่
นี่
อันนี้มืออาชีพนะคะ ใครสนใจสั่งได้จ้าสามร้อยถึงห้าร้อยบาทต่อกิโล เราใช้มือกวนนะคะเรา
ราคาขั้นต่ำสามร้อยเริ่มต้นราคาเริ่มต้นสามร้อยครับ
ไม่รวมไม่ได้ไม่ไม่ได้รวมค่าส่งนะ
ไม่ไม่รวมค่าส่ง
มัน
โอ้
มันเป็นทุเรียนบ้านกับทุเรียนพันนะถ้าทุเรียนบ้านมันแพงนะโลสี่ห้าร้อยนะ
ใช่สี่ห้าร้อยแต่ทางทางนี้ขายแค่สามร้อย
อืม แต่ถ้าทุเรียนพันประมาณสามร้อย
ขึ้น อืม อันนี้สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
ร้อยมันแล้วแต่นั้นน่ะ
หอมแล้วเนี่ย หอมแล้วจ้า หอมแล้วจ้า
สีสวยนะเนี่ย
เจ๊ชิมได้ไหม
มันยังไม่สุก
อ่าพูดเล่นไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ไอ้นั่นไอ้นั่นนะลวกลิ้นนะร้อนนะทีนี้น่ะ
โอ้ เอา โอ้ผมเรียนบุญมา
ระวังนะ
แล้วให้มันแห้งก่อนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ากวนค่ากวน
ไม่ได้ผมชิมตอนนี้เลย ปกติ
เขาเรียนมานะเนี่ย เขามีคาถานะ
เขากินค่าคิดค่าแรงไปเลยเนี่
เจ๊
ฮะ
ย
เป่าของร้อนให้เย็นได้
เออเออค่า
เหรอ
ใช่เรียนคาถามา
คาถา
อื
เป่าของร้อนให้เย็น
ปกติผมไม่กินทุเรียน
ทำไมลองกินใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เขาไม่กิน
เออปกติผมกินอยากชิม
ปกติเขาจะไม่กินนะคะ
ไม่กินทุเรียนแพ้
ปกปกติเขาจะไม่
แพ้กินทุเรียน
นี่แหละจะหมด
กิน
พวกนี้ครับแต่อยาก
เนี่ยเราจะกินไปทำกันตอนนี้แหละทีนี้
นี่
อ่า
ปกติไม่กินทุเรียนนะ
แต่วันนี้จะลอง
พอดี เรียนมนมา
สงสัยเราจะกินไปทำกันตอนนี้แหละทีนี้
เป่าร้อนให้เย็น เรียนเออเนี่ยกินทุเรียนครั้งแรกนะเนี่ย
อ้วกแตก
เขาเรียนมนกับลุงนี่แหละมาเป่าร้อนให้เย็นนี่
ลูกคาถาไก่ใช่ไหมมดแดงไม่กล้ากัดนะ
อ่ะ เนี่ย
นู่นน่ะลานมัวมัวนู่น
เป่าร้อนให้เย็นเนี่ยมุ
มั่วมันนั่นกันนะ
ทำไมลูกก้อนหัวมูนัวตามก้อนให้เปิดเอ๋ย่างปลาก็หน้าทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
แต่มันหอมนะ
เอาเขากินวันเร็วๆ
เออถ้าหอมถ้าหอมอย่างนี้มันกินได้อยู่
เมนบอ
หอมสิ เดี๋ยวพอแห้งอย่างนี้โอ้โห กินแล้วมันเพลินอ่ะ
อืมเออ
อืม
แซ่บ
อ้าวอ้าวชัก
เนี่ยทุเรียน
อ้าว
จะแปลงแล้วเรา
บ้าน
เราจะไม่ได้กินแล้วนะทุเรียน
นี่ถ้าเป็นทุเรียน ถ้าเป็นทุเรียนพันธุ์นะเนื้อมันมันจะอีกแบบหนึ่ง
ไม่มันไม่ มันมันกลิ่นไม่แรงไงแซ่บ
เดี๋ยวทุเรียนมาเราจะไม่ทานนะเนี่ยแบบนี้เมย์เรา
ทุเรียนลูกนึงสุกอยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวรู้แล้ว เริ่มสุกแล้วแม่สาว
นี่
รู้แล้วใช่ไหมเจ๊บอกว่าแกะทุเรียนนะแกะแกะมานะ
อืม อร่อยอร่อย
ไม่ไม่ไม่แกะแกะแกะใส่ปากอย่างเดียว
บอก
อร่อยอร่อย
เลยมันเลย
บอกทุกวันนะแล้วว่าเออแกะมานะ
แซ่บแซ่บอืม ตรงนี้ มันมันหอมมันอันนี้ไง
มันมัว
เออมันแบบ
อืมอร่อย
อืม โอ้ยว่ะ
อร่อยแล้วพี่น้อง
มันไฟนี้มันไฟนี้ไม่เหมือนกับไฟตา